พักอาศัยในอาคารอิสระดังกล่าวกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด มีค่ายการตำรวจพักอาคารอิสระโรงพยาบาลตำรวจ มีค่ายการตำรวจพักอาศัยทั้งสิ้น ห้าสิบ ครอบครัว และอาคารตำรวจพักอาศัยจำนวนทั้งสิ้น สองร้อย ครอบครัวนะครับ เนื่องจากมีกระแสไฟฟ้าและน้ำประปาใช้ได้เป็นปกตินะครับ การปรุงอาหารก็ยังสามารถดำเนินการได้นะครับ สำหรับ วันนี้แล้วก็เรือท้องแบน ให้กับข้าการตำรวจครอบครัวในวันนี้ แล้วความเดือดร้อนอย่างอำนวยความสะดวกให้กับข้าการตำรวจครอบครัวได้เป็นอย่างมากนะครับ ในโอกาส
ก็อยู่ตามแฟลต พายออกพายไปกันเป็นเค้กอยู่อยู่ตรงนี้นะ อ๋อไม่กันน้ำครับไม่กัน
แล้วอยู่แฟลตนี้เหมือนกันให้รับด้วยหรือเปล่าคะ
อยากจะรับเลยไหม
เรือลำใหญ่ครับเลื่อนเรือไป เอาเอาเอาอีกเอาอีกเรือหมดนะครับ เดี๋ยวพี่ไปเน้นให้ท่านยืนข้าง
ขอด้านนี้หน่อยนะคะ
ขอเรือลำใหญ่อีกลำนะครับ แล้วมีคนขับก็ขับ เรือนี้ท่านท่านสมยศนะครับท่านพลตำรวจโทเอกสมยศ
ช่างภาพถอยไปนิดนึง
อย่างเดียวเลยครับ
ครับ
วันนี้ช่วงเช้าที่เราไปในความเราไปช่วยประชาชน ในการที่